สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เอ้า ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ฮัลโหล อ้าว เป็นอะไร ปู่ดำค่ะท่านผู้ชม ปู่ดำโทรมา วันนี้ลาออก ว่าเสียเลขหมอดูเลขเด็ดลง พอดีปู่ดำโทรมา ตัวแทนปู่ดำโทรมาพอดีเนาะ วันนี้วันที่เก้าเด้อค่ะเด้อ ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วย ว่างหัน หมอดูเลขเด็ดโทรมาให้สามตัวตรงเลขเล่าเนาะ กำลังว่าสิอัดคลิป พอดี ปู่ดำโทรมา สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าเจ๊แดงโอ้ยพาหลานไปเที่ยว
จ้า โอ้ เป็นตาเที่ยวเนาะ อยากไปเนี่ยเนาะ
โอ้ยแต่ว่าเกิดชาติเดียวทำไมหันงามแต่บางใดก็ได้สนอก
อยู่อำเภอใด
อยู่บึงกาฬจ้าเจ๊แดงโอ้ย
เมืองกาญ
การกาญจนบุรีพะนะกาญจนบุรีพะนะ
กาญ กาญจนะ งามอยู่แล้วแถวนั้นเคยไปล่องแพ
จ้า
อืม
จะได้เนาะเลขใหญ่แปดแปดแม่เอาบ่ได้เนาะเจ๊
เนาะ เสียดายเนาะ
ที่จริงเลขทูปมันเป็นสามแปดแปดเนี่ยมันแถงล่างๆกับอันอันเจ็ดแปดเก้าแม่เจ๊แดง
แม่นเจ๊แดงเห็นสามแปด
แม่นสามแล้วกับสามดอกหนึงมันสามแปดแล้วอีกดอกหนึงสิเป็นแปดเจ็ดเก้าจับใส่กันก็เป็นสามแปดแปดเด้เป็นเลขเลขมันแตกเลขไงสามแปดแปดเด้เจ
อืม อืมแม่น แม่น
นั่นละ
เอางวดนี้
วันนี้ก็มาแตกศูนย์หกความฝัน
เลข เลขใหญ่ได้หรือยังงวดนี้ เอานี่บ่
เลขไงมือมืองวดมหันปล่อยเลขไงมันก็จุดธูปไว้ก็บ่คิดว่าสิแตกเลขไงเนาะเราสวดให้เนาะก็แตกอยู่สิบ่แตกอยู่เด้อเจงวดนี้ก็ได้จุดแล้วตอนวันที่ยี่สิบสี่แหม
อืม บ่
วันที่สี่วันที่สี่จ้ะวันพระ
อืม
เขาก็ซื้อต่างประเทศมาเรื่อยๆนี่ต่างประเทศสิแตกมื้อแลงนี่เด้เจเดี๋ยวนี้
เอา มื้อนี้ มื้อ มื้อนี้เอาลาวก่อนบ่หรือเอาเลขใหญ่ เอาลาวก่อน
เอาเลขกันเอาเอาใหญ่เอาใหญ่น้ำเอาลาวน้ำเลยอะเอาต่างประเทศน้ำเลย
อ๋อโอเค โอเค โอเค
จ้ะปล่อยปล่อยไป
รัฐบาล
บัดนี้อันเลขใหญ่นั่นห้าแปดห้าล่างศูนย์ห้า
เดี๋ยว รัฐบาลไทย
จ้าให้เพิ่นไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ก่อนนะแต่มันแตกคืองวดบ่หันเนาะ
ห้าแปดห้าแม่นบ่
แม่นนั่นเลขถูกที่จุดไว้ถ้าเป็นเลขต่างประเทศเฮานำนั่นล่ะเฮาเขียนคนละเลาะเอา
ห้า แปดห้า เออ เออ แม่น อันไทย
หวยใหญ่ห้าแปดห้าเลขธูปปู่ดำมาเสีย
อืม เออ เข้าใจแล้ว
ว่าเอาล่างศูนย์ห้าได้เจ้ศูนย์ห้านี่มักบ่เซามันสิมาอีหลีล่ะศูนย์ห้า
ล่างบ่ บ่ ศูนย์ห้าเลขฝันแม่นเนาะเงือดไหลายดวงบ่มี
แม่นเลขฝันเด้
เฮ้ยบ่งวดว่างหันบอก Jedank ว่าศูนย์หกศูนย์ห้าซื้อศูนย์สองนำแหน่เพิ่นบอกน่ะท่านผู้ชม Jedank เอาตั้งแต่ศูนย์ห้ากับศูนย์สอง ศูนย์หกเป็นหยังบ่เอานี่มันดวงอีหลีเด้เงือดหลาย
อันไลน์บอกกันว่าเป็นหาหกเทียแล้วเป็นตะรำคาญผู้บอกผู้ดำบอก
เออ โอ้ยอยากให้ได้ปานใดยังบ่ได้อยู่เงือดหลาย
แม่นยังเน้นอันมือมือนั้นเน้นอีกแปดเจ็ดเก้าแปดเจ็ดเก้าอยู่เนาะ
อืม เออ
อันนี้ติดตั้งประเทศแหมออกเจ็ดเก้าอยู่
แต่มัน แต่มันซัวมันซ้ำเด้เดี๋ยวนี้
จะ
อืม
มาเน้นลาวให้มาเน้นตั้งประเทศให้ให้ Jedank อีกแปดเจ็ดเก้าตัวเดียวเด้อยังไปซื้อแปดเจ็ดอีกอยู่
คิดพ้ออยู่ดิว่าเอ้าคือว่าเอาศูนย์หกก็ก็บ่เอาดิคิดอยู่ดิ
จ้ะ
อ้าวศูนย์หกบ่ได้เอาก็คิดอยู่ดิ
อันวันนี้บ่เลี้ยงบ่เลี้ยงเลขใหญ่เนาะเลขใหญ่แม่นผู้ดำก็หลายแต่ศูนย์หกศูนย์ห้าเด้อบ่ต้องกลับลางอย่างเดียวอยู่หั่นละหลายไปบอก
อืม เอ อนั่นแหละมันคือซัวแท้คนเรา
เน้นพร้อมเน้นเน้นศูนย์หกศูนย์ห้าลางเด้ออยู่หั่นน่ะเน้น
ดวงบ่มี
ว่าแม่นดอกอันเจ้ไปถ่ายทำหลายช่องเนาะมันก็ธรรมดามันก็มีการลืมนำแหน่มันก็มีเวลานำแหน่ล่ะ
บ่บ่บ่มันมันมันบ่มีดวงมันมันบ่ถูกเลขมันเลยใจบ่เอาซื่อๆใจบ่เอา
เอาเลย Jedank มีดวงอยู่ถือเดียอยู่มัน
อืม
เอฟ ซี ในไลน์นี่ยี่สิบสามสิบคนก็สิถือ
แม่นอยู่ แม่นอยู่
บ่พอสิบคนนี่แหละเจ้ดวงมันมีคือกันเบิดทุกคนเด้
อืม แม่น
ค่ะ
เอาเหมือน
แม่ผู้ดำเล่นบ่ได้ว่าปล่อยแล้วว่าบ่เล่นเด้ปล่อยแล้วเล่นพร้อมเด้เนี่ยแม่ผู้ดำแบ่งปันแนวทาง
อืม ค่ะ
จ้ะบ่แม่นว่าปล่อยแล้วบ่เล่นคือเพิ่นเด้ปล่อยแล้วเล่นซื้อของรัฐบาลไว้ลอตเตอรี่กองอีหลีอยู่
เอา เอารัฐบาลไทยเอาห้าแปดห้านี่เห็นบ่ล่างศูนย์ห้าเท่านี้เห็นบ่
แม่น
เอาบนเด้บัดนี้
อันลูกเขยกับลาไปซื้อศูนย์หกให้แม่แหน่อย่าซื้อต่อศูนย์ห้าเขาก็ถือลอตเตอรี่ได้ลูกเขยอยู่นี่เจ้
อืม
แม่น
อือ
อันนี้อันเลขธูปเฮาลาวลาวบัดนี้เอาเอาต่างประเทศเอา
ค่ะค่ะเอา
แต่เอา ตำลาวเฮานี่ล่ะ
ค่ะ
ธูปบ่ทันแตกห้าแปดห้า
ห้าแปดห้าตัวนี้ล่ะติ
แม่น
อืม
เจ๊เจ้าเลขฝันบ่เลขฝันนั่น
จะเอานำเมื่อกี้กัน
มันแตกศูนย์แปดแล้วเด้เลขฝันลาวมันแตกแล้วเด้เจ๊
แม่น บ่ตัวใด
ศูนย์ศูนย์แปดเจ็ดมื้อนั้นบ่ได้บอกเจ๊ Jedank เนาะมันแตกมันแตกศูนย์แปดแม่บอกแต่ห้าแปดห้าเนาะ
มันก็กลับขึ้นมาคือเก่าวนอยู่นี่ล่ะ
แม่นแม่นเจ๊ลงเป็นแปดแต่ศูนย์แปดเจ็ดต่างประเทศมัน
อืม อืม
นำมื้อนี้
แล้วแต่เขาเจ้าสิไปกลับเอาเนาะ
เป็น แม่นเฮาเล่นสามตัวเอามื้อนี้โอ๊ยแตกแท้ละแปดห้าแปดห้ามั่นใจอยู่
อืม กลับเอาศูนย์เจ็ดศูนย์แปดห้าแปดห้าห้าเท่านั้นตัวแม่นบ่ล่ะ
ห้าแปดห้าแปดห้าห้าเท่านั้นล่ะ
อืมแปดห้าห้า
แม่น บ่อันศูนย์แปดเจ็ดบ่ต้องเน้นปานใดเลยดอกเน้นแปดห้าห้าไปเลย
อืม จ้ะ
เน้นให้เจ๊แดงน่ะซื้อแปดห้าห้าหลายๆเอาหลายห้าสิบบาทเท่าละเลขต่างประเทศบ่ซื้อหลายดอก
เนาะ อืม
จ้ะ เดี๋ยวจะไปทำบุญทำทาน
จับสามตัวไปโลด นะถือก็ได้ทำบุญนำกัน ต่อยอดต่อบุญ
อันมื้อนั้นเจ๊เลขเลขในเจ๊เว้าอีกก่อนเจ๊เจนว่าเซาน้ำเจ๊แดงโอ้ย
ค่ะ สัวแง่
จ้ะ
<coughs> คนอีหยังบ่มีโชค
เอาได้งวดนี้เลยเจ๊มื้อแลง
ส่วน
ปังๆเลย
สิส่วนเดือนสกาวไปเปิดดวงทางใดอยู่ แต่มันหยัง เลขถูก
บ่ต้องไปทางใดดอกไปเจิมน้ำไอ้ปู่ศิลาหม้องเดียวน่ะ
มื้อนั้นวันครูเพิ่นว่าสิไป
แม่ผู้ดำก็ไปหาแต่ปู่ศิลาฮะ
อืม
อาหลวงปู่สุริยันเท่านั้นล่ะวัดทั้งน้ำเย็นน่ะสองหม้องน่ะมันศักดิ์สิทธิ์ไปดี
งานเพิ่น ให้เพิ่นเคาะหัวให้เนาะ
แม่นให้ปู่สุริยันพอหัวเมื่อด้านแม่ผู้ดำอยู่บ้านไปตลอดได้เจ้
บ่
ขับรถไปเองเลยค่ะ
บ่ บ้านเจ้าอยู่ไส
ก็ชวนเพิ่นแน่
บ้านอยู่ไสไกลบ่
อันอยู่หนองสองห้องน่ะแต่ว่าคันไปขอนแก่นก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งไปสารคามประมาณชั่วโมงครึ่ง
อ๋อ อ๋อใกล้ก็เจ๊แดงนิดนึงใกล้ก็เจ๊แดงนิดนึง
ไปหา แม่น
โอเค
น้องเจแดงมาหาน้องสองห้องจักกิโลเนี่ย
โอ้ยจะสิว่าถห้องสองห้องขอนแก่นพุ่นเนาะ ไปหาปู่อั่นไปหาปู่อั่นใกล้กว่าหาปู่ดำใกล้กว่า
แม่น
โอ๊ยไปหาปู่อั่นอั่น
เอ่ อ สุริยัน
ศิลาใกล้กว่าหาปู่สุริยันใกล้ๆ อืม
เอาว่าแค่เลขแตกปังๆเลขใหญ่แตกเรื่อยฮอดปีใหม่แม่ผู้ดำสิไปปีใหม่เจแดงก็สิได้ไปเห็นอยู่ด้วยบ้านซองหม้องเพิ่นอยู่ผู้ดำก็ได้
ค่ะ อ๋อ เอาให้แตกสามตัวบ่อยๆให้มีเงินมีทองรวยนำเด้อปู่ดำเด้อ
จ้า อืม เนี่ย ไปเรื่อยๆล่ะแต่ไปพอได้ใช้ได้สอยได้ใช้หนี้ใช้สิน
อืม ค่ะ
อันเป็นเจแดงบ่ บ่ลืมเห็นแดงได้หลายแล้ว
เอาเอาเอาขอขอสร้างเรือนอีกจักหลัง <laughs> ขอเรือนอีกจักหลังให้ได้เด้อปู่ดำเด้อ
จะเอาเลขใหญ่
เออ ถ้าเลขใหญ่พร้อมนี่ล่ะ
จ้า
อืมค่ะค่ะ
เอาโค้งสุดท้ายโทรสิโทรอีกอยู่เนาะเอาให้ฝันเอาคักก่อนเนาะ
ขอบคุณค่ะ จ้าฝันอีกจังมาอีกคืองวดศูนย์หกล่ะปะโอเค
จ้าจ้า จ้าจ้าเอาเอาปังปังใจคือเก่าล่ะเอาเอา
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ปังหมดแล้วก่อนเจเด้อจ้า
จ้าจ้าสวัสดีค่ะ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 
จ้าจ้าจ้า
เอาท่านผู้ชมขึ้นหน้าจอเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่งซื้อครีมมาได้ตามเบอร์โทรขึ้นในหน้าจอนะคะ สั่งครีมเข้ามาได้เบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอศูนย์ เก้า สอง แปด แปด เก้า สอง ห้า หก แปดค่ะ เนาะบำรุงสายตาบำรุงกระดูกตัวนี้บำรุงกระดูกค่ะ ช่วยให้เบาหวานไม่ขึ้นตาตัวนี้นะคะเบาหวานไม่ขึ้นตาตาฝ้าตาฟางยามมื้อเช้ายามมื้อแลงตาเป็นยุ่งเป็นไข้ตื่นขึ้นมาสิแจ้งวะโลดค่ะท่านผู้ชมรู้จักไหมคำว่าแกล้งวะ เออภาษาไทยอาจสิว่าแกล้งอิหยังบอกเจ๊แดงแหน่แกล้งวะนี่คืออิหยัง สวงวะสวงนี่คืออหย่างมันว่าคนไทยเนาะ เอา บำรุงสายตาแคลเซียมแค่อันด้วย สิบสอง oil plus นะแคลเซียมนี่กับบำรุงกระดูกเจ๊แดงเริ่มสิสับสนลืมแล้วเมาเลขค่ะ เอา อันนี้หนึ่งครีมกลางวันครีมกลางคืน แล้วก็สบู่ส้มสบู่ขาวนะคะ นี่ค่ะ ครีมกลางคืนถ้าใกล้สิเบิดละถ้าสุคืนนะ ก็ประมาณเดือนกว่านะคะ ใช้ได้เดือนกว่า แต่ตัวนี้ใช้ได้สองถึงสามเดือนนะคะ ใช้ได้เดือนนานเลยทีเดียวนะคะเจ๊แดงก็ขอตัวลาไปก่อนสั่งซื้อกระทักมานะคะ ขึ้นภาพหน้าจอให้ไปแล้วมาเว้าด้วยกัน ให้มันจะจะค่ะ จะจะไปเลย ปู่ดำเมื่อแรงนี่ ห้าแปดห้าศูนย์แปดเจ็ดแปดห้าห้า รัฐบาลไทยห้าแปดห้าคือกันล่างศูนย์ห้าค่ะ หรือรอเลขฝันอีกทีหนึ่งงวดที่แล้วเพิ่นกับฝันศูนย์หกศูนย์ห้าล่างไม่ต้องกลับเด้อเจ๊แดงเฮ้ยสัวซ้ำบ่อยากเว้าดอก ว่าเจ้าของดวงบ่ดี เออจำแท้ซัวบ่อยากซื้อ นะ เอาเจ๊แดงขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ